สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ้านางก็จะพามาตัดใบโหระพานะคะ ที่เจ้านางไปตัดมาเนาะ ที่ปลูกไว้ในสวนนั่นแหละ ในกระถาง เจ้านางตัดมาเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ก็จะมาตัดเอาแค่ใบ แล้วก็เอาไปตาก ตากแห้งในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ใช้ตอนที่หน้าฝนทุกคน โหระพาจะแพงเนาะ แล้วก็มาทำการตัดได้เลยค่ะ มาตัดกันได้เลย ตัดใบโหระพากันได้เลยนะคะ ทุกคน เจ้านางก็ตัดมาแล้วเนาะ เราก็จะใช้นี่แหละ อุปกรณ์ของเราก็นี้แหละ ใช้กรรไกรนะทุกคน กรรไกรนะ ก็ตัดเอาแค่ใบนะทุกคน ตัดแค่ใบ เราจะไปตากแห้งทุกคน ไม่ได้ตากในแดดเด้อ ตากในตู้เย็นนะคะทุกคน ก็จะสวยๆ ทั้งนั้นเลยทุกคน ใบโหระพาเจ้านางสวยๆ ทั้งนั้นเลย ใบสวยๆ ทั้งนั้น ปลอดสารพิษนะคะ ดูคนนั่งก็นั่งใหม่ก่อน นั่งใหม่ก่อนทุกคน ค่ะ ตัดเอาแค่นี้ ใบแห้ง เราตากในตู้เย็น ใบแห้งแล้วก็เขียวเหมือนเดิมทุกคน กลิ่นหอมเหมือนเดิม กลิ่นหอมเหมือนเดิม เราเอามาใส่แกงอะไรก็ได้ทุกคน แกงเผ็ด แกงอะไรได้เนาะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ วิธีถนอมทุกคน เก็บไว้ใช้ได้นานเลย นี่เราก็ไม่เอาทุกคน สวยๆ ทั้งนั้นเลยทุกคน ดูดิ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ล้างเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ใบสวยๆ ทั้งนั้นเลย ตัดเอาไปตากทุกคน ตากในตู้เย็นเด้อพี่น้อง อย่าไปตากใส่แดดเด้อ มันสิดำ เอาแค่ใบๆ เอาแต่ใบๆ มันนะคะทุกคน เอาแต่ใบๆ แบบนี้นะคะ เวลาเราทำแกงทำอะไรก็ แกงเขียวหวาน ใช้ได้ทุกคน ไปโยนใส่ก็เขียวเหมือนเดิม หอมเหมือนเดิม ปล่อยไว้ก็แก่ทิ้งทุกคน ก็เลยว่าเอามาตาก ตากใส่ตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวถ้าตากแห้งเดี๋ยวเจ้านางจะเอามาโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวเจ้านางจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงเนาะทุกคน แต่ก็นานเหมือนกันนะ กว่าจะแห้ง ใช้เวลานาน ตากในตู้เย็นของเรานั่นแหละ กรอบไปเอง แห้งไปเองทุกคน เขียวเหมือนเดิม โหระพา ใบโหระพา นี่ อากาศก็ร้อน อากาศร้อนมากเลย ผู้ใดฮ้อนแหน่บ่น้อ มันเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้อง มันเริ่มเป็นดอกแล้ว เราก็เลยแบบว่ากลิ่นมันหอมจัดแล้ว เราก็เลยเอามาตากพี่น้อง ผู้ใดสิเลียนแบบก็ได้เด้อ ย้านว่ามักกินโหระพา แต่ว่าหน้าฝนมันบ่ค่อยงาม มันปลูกค่อนข้างยากเด้อพี่น้องเอ้ย หายากพร้อมเด้ โหระพา หน้าฝนเนาะ มันจะมีอยู่หน้านึงนั่นแหละ ที่ปลูกยาก โหระพาแพงพร้อมพี่น้อง เจ้านางก็เลยใช้วิธีนี้เนาะ วิธีถนอม ก็ต้องหาซื้อ เวลาเฮาสิอยากปรุงอาหาร เฮาก็เอาตัวแห้งๆ นี่แหละ กลิ่นก็หอมคือเก่าเด้พี่น้องเอ้ย เจ้านางเคยเฮ็ดมาแล้วเด้อันนี้ค่ะ ทำมาแล้วได้ผลนะทุกคน ได้ผลดี ก็เลยว่า เออ เฮาก็เก็บไว้ ตัวมันหายาก ตัวมันอึดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิไปเลียนแบบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาต้องตากในตู้เย็นเด้อ ถ้าตากในแดดมันสิสีดำ กลิ่นมันสิบ่ได้คือเก่า เฮาไปตากในความเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ความเย็นอุณหภูมิของเฮาในตู้เย็นนั่นล่ะ เย็นจัดๆ ของเฮานั่นแหละ เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 อิหยังก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ตู้เย็นเฮาใช้ประจำบ้านเฮา